ไวยากรณ์ถัดมานะคะนั่นก็คืออือรอนั่นเองแปลว่าเพื่อ หมายถึงว่า ทำอะไร มักจะใช้กับคำว่าคาดาโอดาทานิดา คาดาไป โอดามาทานิดาไปไปกลับกลับ ไปกลับหรือ ใช้เมื่อแสดงการทำเป็นกิจวัตรเช่นไปโรงเรียนทุกวัน 학교 다닙니다 ไปโรงเรียนทุกวันนะคะ แบบนี้เป็นต้นคำลงท้าย วิธีการใช้เนาะคำลงท้ายที่ไม่มีสะกดใช้รอได้เลยคำลงท้ายในที่นี้คือคำลงท้ายคำกริยานะหลังจากตัดดาออกแล้ว รอถ้าสมมติว่ามีตัวสะกดใช้อือรอ ไหนดูซิ คำนี้นะคะ 기도를 합니다 บวกกับรอบวกกับ 교회 갑니다 기도를 합니다 ค่ะขอโทษที 기도합니다 แปลว่าสวดมนต์ อธิษฐาน สวดมนต์ บวกกับรอเนาะ 교회 โบสถ์ โบสถ์ถอถุงกรันใช่ไหมอ่ะโบสถ์เอไปอันนี้คือชี้สถานที่นะคะชี้สถานที่คำนี้ด้าไป เวลาบวกกันออกมาแล้วเป็นไงเวลาใช้นะคะวิธีใช้ง่ายๆเลยคือ 기도를 합니다 เวลาใช้ ตัดออกจริงๆตัวนี้คือ 기도를 하다 ใช่ไหมคะ 하다 ตัดดาออกปุ๊บจะเหลืออะไรบ้างคีเปลี่ยนเป็นคำนี้ 기도를 하러คำว่าฮาไม่มีตัวสะกดดังนั้นใส่รอเข้าไปได้เลย교회 갑니다 ไป ที่โบสถ์เพื่อไปสวดมนต์หรือไปอธิษฐาน อีกครั้งนะคะไป ที่โบสถ์เพื่อไปอธิษฐาน ไปสวดมนต์ ประโยคต่อมา 너를 만나요 너를 만나요 너 เธอ 를ถ้าชี้คำนามที่เป็นกรรมและไม่มีตัวสะกด 만나요 พบ เจอ รอ รอคืออะไรเพื่อนะคะ 여기까지 와요 여기까지 와요 여기 ที่นี่ กาจีถึง 와요 มา 너를 만나요 บวกกับรอบวกกับ 여기까지 와요 กลายเป็นอะไร 너를 만나다 เวลาใช้ รากศัพท์ของคำนี้คืออะไรคะ มัน นา ดา ตัดดาออก มันนา ไม่มีตัวสะกดดังนั้นใส่รอเข้าไปได้เลย จะกลายเป็น 너를 만나러 여기까지 와요 มาถึงที่นี่เพื่อพบเธอ ฉันมาไกลเลยนะเนี่ย มาถึงที่นี่เพื่อมาหาเธอเลย นี่เป็นต้นนะคะ ประโยคตัวอย่างค่ะ <coughs> ข้างนอกดูซีรีส์เกาหลีเสียงดังมากเลย 컴퓨터를 배우러 학원에 다닙니다. 컴퓨터 คอมพิวเตอร์นะคะ 를ชี้กรรม 배우다 รากศัพท์คือ เพ อู ดา เวลาใช้ ตัดดาออก เพอู ไม่มีตัวสะกดดังนั้นจึงใส่รอเข้าไปได้เลย อันนี้เข้าใจเนาะ แปลว่าเรียน ฮักวอน โรงเรียน เหมือนโรงเรียนกวด วิชานะคะ หรือสถานที่ติว หรือศูนย์การศึกษาแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้า A ใช้ที่สถานที่ค่ะ ทานิมิดา ทานิมิดา ไปกลับ 컴퓨터를 배우러 학원에 다닙니다. ไปหรือเดินทางไปไปกลับกลับหรือไปเป็นประจำไปที่โรงเรียนเพื่อเรียนคอมพิวเตอร์ อีกครั้งนะคะ ไปที่โรงเรียนเพื่อเรียนคอมพิวเตอร์ ประโยคถัดมา 나무를 심으러 산에 갑니다. 나무 ต้นไม้ 를ชี้กรรม 심다 มาจากคำว่าอะไร ชิม รากศัพท์คือชิม ตะ นะคะ ชิมตาตัดดาออกชิม มีตัวสะกดดังนั้นจึงใช้อือรอ แบบนี้ ชิม มือรอ นี่นะคะ ชิมมือรอ เนาะ สั้น เขา เอ ที่สถานที่ คำนี้ดา ไป 나무를 심으러 산에 갑니다. ไป ที่ภูเขาเพื่อปลูกต้นไม้ อ่ะ ลืมให้คำศัพท์ปลูกนะคะ คำนี้ ไปที่ภูเขาเพื่อปลูกต้นไม้ ต่อมา เหลืองจะมองเห็นไหมฟ้าดีกว่า 결혼식을 축하하러 손님들이 오십니다. 결혼식은 결혼식 งานแต่งงาน 결혼식 งานแต่งงาน งาน 을 ชี้กรรมนะคะ 축하하다 แสดงความยินดีรากศัพท์คืออะไร 축คาฮาดา เข้าไปค่ะเขียนผิดเนาะ ฮาดาก่อน แปลว่าแสดงความยินดีนะคะเวลาใช้ตัดดาออกฮาไม่มีตัวสะกดดังนั้นใส่รอเข้าไปได้เลยจึงกลายเป็นคำนี้ 축하하러 축하러 축하하러 축하하러 손님 손님들 แขก อีใช้ชี้คำนามที่มีตัวสะกดนะคะ โอชิมนีดามา แขกไปจากนี้ก่อนเนาะแขกแขกเนี่ยเหล่าแขกแขกแขกบรรดาแขกมา เพื่อ แสดงความยินดีในงานแต่งงาน แขกมาเพื่อแสดงความยินดีในงานแต่งงานหรือมาร่วมแสดงความยินดีนะคะต่อมา 바지를 받으러 대사관에 왔어요 โทษค่ะไม่ใช่พาจีพิจานะคะพีจาโทษทีขอโทษค่ะ พีจาวีซ่านะคะเกือบมารับกางเกงแล้วนะ วีซ่า를ใช้ชี้คำนามที่เป็นกรรมและไม่มีตัวสะกด 받다 แปลว่ารับนะคะรากศัพท์คือคำนี้ 받다 เวลาใช้ตัดดาออก นะ 받다 ผัดมีตัวสะกดดังนั้นจึงใช้อือรอออกมาเป็นรูปนี้ 받으러 เทศกาลเทศกาลคืออะไรอะ สถานทูต สถานทูตนะคะ เอชี้ทิศทางชี้สถานที่왔어요มา 비자를 받으러 대사관에 왔어요มา ที่สถานทูต เพื่อรับ วีซ่า โอเค ต่อมา 돈을 찾으러 은행에 갑니다. 돈을 돈 เงิน 을ชี้คำนามที่เป็นกรรมและมีตัวสะกดนะคะ 찾다 แปลว่าหา 찾다 เวลาใช้ตัดดะออก ชัดมีตัวสะกดใช่ไหมล่ะดังนั้นจึงใช้อือรอแบบนี้ 찾으러นะคะ คำนี้อาจจะแปลว่าหาเงินเนาะแปลตรงตัวแต่จริงๆแล้วมันแปลว่าไปกด เงิน ไปกดเงินไปถอนเงินที่ตู้อะค่ะ ที่ธนาคารที่ตู้ไปกดเงินแบบนี้ 은행ธนาคาร เอชี้สถานที่คำนิดาไป ไปที่ธนาคารเพื่อหาเงินแต่จริงๆแล้วไปเพื่อกดเงินนะคะหรือเบิกเงินนั่นเอง โอเคอันนี้ง่ายเนาะไปเจอกันข้อต่อไปได้เลยค่ะ